เซียนหวยทายถูกด้วยเลขอะไร หลังหนุ่มกรรชัยขอให้แม่น้ำหนึ่งเขียนเลขให้ในกระดาษขณะไปออกรายการโหนกระแสล่าสุดหนุ่มกรรชัยเผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่ามีคนเอาคลิปในรายการโหนกระแสตอนแม่น้ำหนึ่งเขียนเลขให้ไปสโลดูว่าแม่น้ำหนึ่งเขียนเลขอะไรและที่สำคัญเมื่อวานวันที่ 17 มิถุนายน 64 ที่แม่น้ำหนึ่งไปออกรายการแล้วเขียนเลขให้ลายเด้งจนต้องปิดเสียงไลน์นึกว่าจะโทรมาถามหนุ่มฉีดวัคซีนหรือยังเปล่าเลยโทรมาถามว่าเลขแม่น้ำหนึ่งเขียนให้เลขอะไรรู้สึกว่าตัวเองสำคัญขึ้นมาเลยคนโทรมาเยอะมากรวมถึงใน Twitter สื่อโซเชียล Facebook รักผมกันทุกคนบางคนบอกว่าถ้าไม่เปิดเผยจะเลิกติดตามในทุกช่องทาง หนุ่มกรรชัยยกมือไหว้ขอกราบขออภัยก่อนพร้อมบอกว่าด้วยข้อจำกัดการทำรายการทีวีคงไม่สามารถบอกตัวเลขผ่านทางรายการได้เพราะเป็นข้อกำหนดถือว่าไม่สมควรเพราะจะกลายเป็นการใบ้หวยต้องขอโทษด้วยจริงๆและอีกอย่างถ้าบอกไปลอตเตอรี่เลขนี้ขึ้นแน่นอนก็ฉุดไปหลายร้อยเดี๋ยวจะมีอั้นเจ้ามือคนขายจะเก็บลอตเตอรี่ไว้เองเดี๋ยวไปเปิดในโซเชียลตอนใกล้ๆวันหวยออกกรรชัยโชว์กระดาษที่แม่น้ำหนึ่งเขียนให้โดยตัวเองได้เซ็นลายเซ็นและวันที่ไว้แล้วมีคนทายเข้ามาหลายคนมีบางเลขทายถูกด้วยตอนนี้พกกระดาษดังกล่าวติดตัวเลยเมื่อวานไปฉีดวัคซีนเอากระดาษไปวางไว้ไหนไม่รู้หาแทบตายสุดท้ายเจอแล้ว ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ